สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมนะคะ กับหัวข้อเมื่อเขาส่องคุณเขาคิดยังไง โอเค แสงมันดู เดี๋ยวกลัวไพ่ตกขอบ อ่ะ มองเห็นไหมเอ่ย โอเคนะคะ เมื่อเขาส่องคุณเขารู้สึกยังไง คือเขาเห็นคุณมีความสุข เขารู้สึกว่าช่วงนี้คุณดูมีความสุข คุณดู ชีวิตดีนะ มีความสำเร็จ หรือว่า ได้ในสิ่งที่คุณคาดหวัง สิ่งที่คุณปรารถนา เช่น บางคนถ้าอยู่ในวัยเรียนอะไรอย่างเงี้ย คุณไปสอบอะไร คุณก็สอบผ่าน หรือคุณได้เรียนในสิ่งที่คุณรัก ในสิ่งที่คุณชอบ หรือคุณสอบสำเร็จ คุณได้ผลคะแนนดี คุณสอบผ่านอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าถ้าเป็นในวัยทำงาน คุณก็ได้ ทำงานประสบความสำเร็จ เจ้านายชื่นชม มีคน ชื่นชม ชื่นชอบเพื่อนร่วมงานก็ดี คุณดูแบบแฮปปี้อ่ะ ดูมีความสำเร็จในชีวิตเกิดขึ้น ดูเหมือนช่วงนี้ อะไรอะไรหยิบจับอะไรอะไรมันก็ เป็นเรื่องดีหมดเลยนะคะ เหมือนโชคเข้าข้างด้วย ก็เลยดูมีความสุขเต็มที่ ดูมีการเฉลิมฉลอง สิ่งที่เขาเห็นน่ะ สิ่งที่เขาเห็นน่ะ เขาจะเห็นแบบ คุณจะโพสต์ในเชิงที่ ได้กินของอร่อยๆได้ใช้เวลาร่วมกับเพื่อกับเพื่อนฝูงกับครอบครัว ได้ทำนู่นทำนี่มีกิจกรรมไปเที่ยวไปทานข้าวไปสังสรรค์แล้วก็ ภาพที่เขาเห็นก็จะเห็นแบบเป็นรอยยิ้มหรือว่าอาจจะมีคลิปอะไรอย่างเงี้ยที่แบบ มีเสียงหัวเราะมีความสุขอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็เลยจับความรู้สึกคุณได้ว่าช่วงเนี้ย คุณมีความสุขจังเลยคุณแฮปปี้จังเลยแถมคุณยังเผื่อแผ่ไปให้คนอื่นอีกบางคนคุณอาจจะแบบใช้เวลาคือช่วงเนี้ยคุณใช้ชีวิตของคุณได้อย่างดีเยี่ยม นะคะบางคนก็แบบไปเที่ยวไปสังสรรค์อยู่กับครอบครัว คือใช้ชีวิตแบบ เขาเรียกว่าไง มีประสิทธิภาพแล้วก็ทำสิ่งดีๆทำอะไรที่ทำให้ตัวเองมีความสุข ไปทำบุญ บริจาคช่วยเหลือคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วคุณก็อาจจะมาโพสต์เป็นอะไรที่ positive เป็นเรื่องราวแนว positive ทำแล้วมีความสุขทำแล้ว คุณก็อิ่มเอมใจอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็บางคนเนี่ยคุณก็ได้รับความช่วยเหลือ รับความช่วยเหลือจากคนรอบตัวคนรอบข้างทำให้คุณประสบความสำเร็จในชีวิตได้ง่ายทำให้ทำอะไรก็ราบรื่นอะไรอย่างเงี้ยอาจจะมีการโพสต์ขอบคุณขอบคุณที่ช่วยขอบคุณที่คอย support อะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะไปเห็นนะคะเขาก็จะรู้สึกว่าคนรอบตัวคุณก็รักคุณก็ดีกับคุณแล้วคุณก็ ไม่มีปัญหาชีวิตอะไร แล้วสิ่งที่เขารู้สึกนะคะ เขาก็รู้สึกว่า <laughs> ตัวเขาเองเนี่ย เขาคิดถึงคุณเขาต้องการคุณเขาอยากได้คุณเขาอยาก เข้ามาเกี่ยวข้องอยากจะครอบครองยังอยากอยู่ในชีวิตของคุณ ยังไม่อยากหลุดออกจากวงโคจรของคุณ บางคนเขามองว่าคุณเซ็กซี่ด้วยนะช่วงนี้มองว่าแบบเอ้ยดูมีเสน่ห์มากขึ้นดูมีความเซ็กซี่เย้ายวนมีแรงดึงดูดมากขึ้นอะไรอย่างนี้ บางคนอ่ะคุณไป ดูแลตัวเองอย่างที่บอกอ่ะคุณใช้ชีวิตช่วงเนี้ยได้ค่อนข้างดีหันมาดูแลตัวเองแล้วก็รักตัวเองมีความสุขกับตัวเองบางคนไปทำสวยทำหล่อเพิ่มขึ้น เข้าคอร์สเข้าคลินิกบางคนไป ออกกำลังกายรักษารูปร่างอะไรอย่างเงี้ยแล้วทำให้ดูดีขึ้นแล้วเขาอ่ะก็มองอย่างนั้นบวกกับอารมณ์ที่ดีมีความสุขมันก็เลยทำให้ออร่าพุ่งนะคะเขาก็เลยมีความรู้สึกว่าช่วงเนี้ยดูเซ็กซี่นะเธออะไรอย่างเงี้ย เขาอ่ะ รู้สึกว่า ตัวเขาเองเนี่ยณตอนนี้เวลานี้เขาก็รู้สึกพร้อมแล้วเหมือนกัน ก่อนหน้านี้เขาอาจจะติดขัดปัญหาหรืออะไรบางอย่าง เช่น อาจจะมีปัญหาเรื่องงานเรื่องเงินหรือเรื่องชีวิตส่วนตัวที่มัน ติดติดขัดขัด มันทำให้เขาไม่ได้เต็มที่กับคุณอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อาจจะมีขาดขาดหายหายไปบ้าง แต่ณตอนเนี้ยเขาก็ รู้สึกว่าเขาก็พร้อมแล้วนะ เขาก็ รู้สึกมั่นคงแล้วอะรู้สึกมั่นคงในระดับหนึ่ง รู้สึกพอใจกับตัวเองในระดับหนึ่ง ในขณะเดียวกัน เรารู้สึกว่าพลังงานของคุณกับเขาอะมันมีความคล้ายๆกัน คือคุณเองก็มีความสุขของคุณ ตัวเขาเองก็รู้สึกพอใจกับตัวเขาเองเหมือนกัน มันคล้ายๆพลังงานของ Twin Flame นะคะ เนี่ยแล้วเราเห็น6เหรียญ ด้านคุณก็มี6เหรียญเหมือนกัน คุณน่ะ หมายถึงว่าคุณมีความสุขจนสามารถเผื่อแผ่ให้คนอื่นได้ สามารถช่วยเหลือคนอื่นได้ ไม่ได้ดูแลได้แค่ตัวเอง แต่ดูแลคนอื่นๆ คนรอบตัว คนรอบข้างได้ด้วย ให้ความช่วยเหลือคนอื่นได้ด้วย ตัวเขาณตอนนี้ปัจจุบันเนี้ยก็เป็นแบบนั้นเหมือนกัน เขารู้สึกมีความมั่นคง รู้สึกว่าตัวเองมีความพร้อม สามารถเผื่อแผ่ สามารถดูแล สามารถให้ แจกจ่ายอะไรให้กับคนอื่นๆได้ มันเป็นพลังงานที่ดีเหมือนกัน นะคะ ไม่แน่นะ จริงๆมันมีความเป็นไปได้สูง คือคุณกับเขาอาจจะเป็น twin flame ที่อยู่ในช่วง separate กัน separate เพราะอะไร เพราะต่างคนต่างจะต้องไปพัฒนาตัวเอง แล้วตอนนี้พลังงานอ่ะมันดีทั้งคู่ เพราะต่างคนต่างโฟกัสที่ตัวเอง รักตัวเองเป็นดูแลตัวเองเป็น แล้วใช้ชีวิตได้อย่างดีทั้งคู่ ไปเติบโตแล้ว คิดได้แล้ว พัฒนาตัวเองแล้ว เพราะฉะนั้นมันมีโอกาสที่จะได้ reunion กัน ถ้ามันอยู่ในพลังงานนี้นะ ถ้าคุณสองคนอยู่ในพลังงานนี้นะ เรามองว่าโอกาสที่จะ reunion กันน่ะ ไม่นาน นะคะ รักษาพลังงานนี้ต่อไปนะ ดูแลตัวเองให้ดีๆต่อไป มีความสุขในชีวิต ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข ใช้ชีวิตให้อย่างมีประสิทธิภาพต่อไปเรื่อยๆ มันจะเป็นการดึงดูด คุณกับเขาจะได้กลับมา reunion กัน เร็วขึ้น เนี่ย พอเขาคิดว่าตัวเขาเองอ่ะ ก็ดีแล้ว ก็พร้อมแล้ว เขาก็เลยนึกถึงว่า หรือ เขาพร้อมแล้วที่จะ ดูแลคุณ เขาพร้อมแล้วที่จะมีคุณอยู่ข้างๆ อยากลองขอโอกาสอีกสักครั้ง อยากลองกลับไปหาคุณ Chariot ก็ออกมา บางคนอาจจะมีการเดินทางนะคะ เขาอาจจะมาหาคุณก็ได้ เขาอาจจะมาหาคุณมาพบมาเจอคุณอะไรอย่างนี้ และถ้าเป็นกรณีที่ก่อนหน้านี้เขาเคยถอดใจกับความสัมพันธ์นี้ไป ตอนนี้เขามีเรี่ยวมีแรงมีกำลังใจมี power มากขึ้น พร้อมที่จะสู้พร้อมที่จะลุย คราวนี้เขาพร้อมลงสนามละ คือจะไม่ยอมแพ้ง่ายๆอีกแล้ว เขาอยากได้โอกาสที่จะกลับมาทำอะไรดีๆ กลับมาทำอะไรที่มัน ควรจะทำ กลับมาให้ความยุติธรรมกับคุณ โอเค เราขอดูหน่อยนะว่า ถ้าสมมติว่ามันเป็นเรื่องของ Twin Flame มันจะต้องมีการ reunion กัน เมื่อไหร่ January เดี๋ยวนะ คือตอนนี้คลิปนี้เนี่ย มันไม่ได้อยู่ในช่วง January แล้ว มันไม่ได้อยู่ในช่วงมกราแล้ว มันไม่ได้อยู่ในช่วงมกราแล้ว คลิปนี้คือ น่าจะวันที่3น่าจะวันที่3ของเดือนกุมภาพันธ์นะคะ โอเค บางคนเนี่ย เขาอาจจะติดต่อคุณมาแล้วก็ได้ ตั้งแต่เดือนมกรา หรือมันมีสัญญาณอะไร ที่ส่งจากเขาอะ เช่น มาส่อง IG มาส่อง story มากดไลค์รูปภาพของคุณ กดไลค์ Facebook กดไลค์ IG อะไรอย่างเงี้ย เป็นต้น อาจจะยังไม่พูดคุยก็ได้ แต่เริ่มมีสัญญาณอะไรบางอย่างจากเขา ตั้งแต่เดือนมกราแล้ว หรือบางคนอาจจะมีการติดต่อทักทายมาบ้างแล้วก็ได้ อ่ะ เดี๋ยวนะ แต่บางคนอ่ะ อาจจะหมายถึง มกราปีหน้าก็ได้นะ next month <laughs> เขาบอกแล้วพลังงานอ่ะ มันไม่เร็ว within 3 months เนี่ย โอเค มีมกรา next month next month ตอนนี้คืออยู่ในช่วงเดือนกุมภา next month ก็คือมีนานะคะ แล้วก็ภายใน3เดือน คุณก็นับไปคุณดูคลิปเมื่อไหร่ หรือว่าคุณดูคลิปเมื่อไหร่ คุณอาจจะดูคลิปนี้ตอนช่วงเดือนมีนาคมก็ได้ ก็นับไปเดือนหน้าก็คือมีนาเมษาใช่ไหมคะ ประมาณนี้นะคะ แล้วแต่ว่าคุณดูตอนไหนนะ เพราะมันเป็นแรนดอมอยู่แล้ว มันไม่ได้เจาะจงเวลาแน่นอนนะคะ มี เดือนหน้าแล้วก็ภายใน3เดือน แล้วก็มีอีกอันนึงก็คือมกราจะมกราปีไหนก็ไม่รู้ อาจจะมกราที่ผ่านมานี้ก็ได้ ใครจะไปรู้ บางคนอาจจะคุยกันแล้วนะคะ เริ่มคุยกันแล้ว เริ่มติดต่อกันแล้ว ทีนี้บอกแล้วว่าถ้าพลังงานอ่ะมันดีทั้งคู่แบบเนี้ย มันก็อาจจะมีการ reunion กันในเร็ววัน ซึ่งพลังงานมันก็ออกมาอย่างนั้นจริงๆว่า มันก็ไม่นาน เดือนหน้าภายใน3เดือนไม่นานเลยนะคะ หรือบางคนกลับมาแล้วด้วยซ้ำ อ่ะ จบการอ่านไพ่นะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกัน และถ้าใครสนใจดูดวงเป็นการส่วนตัวนะคะ ก็สามารถแอดไลน์เข้ามาสอบถามได้ รายละเอียดอยู่ใน description ด้านล่างนะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ